สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสุดจัดปนัดดา Special รู้ในสิ่งที่ไม่ได้นึกลึกในสิ่งที่ไม่ได้คิดครับ EP นี้เป็น EP Special จริง ๆ ครับ และอยู่กับผมอั๋นภูวนาทคุณผลินนะครับ เราจะพาคุณย้อนกลับไปสัมผัสกับความประทับใจของศิลปินกลุ่มหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าโด่งดังที่สุดเช่นกันในยุค 90s ครับ และพวกเขากำลังจะกลับมาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งในช่วงปลายปีนี้ ได้เวลามาอัปเดตชีวิตของพวกเขากันสักหน่อยดีกว่า วันนี้มาครบเลยนะครับ กับวงบาซูครับ และในช่วงนี้นะครับ สุดจัดปนัดดา Special ของเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับแขกรับเชิญพิเศษของเราแล้วต้องบอกว่านี่คือศิลปินระดับตำนานที่หลาย ๆ คนคิดถึงนะฮะถ้าพูดชื่อปุ๊บท่าเต้นและเพลงมันจะมากันเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ได้เวลามารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งอัปเดตชีวิตกันสักหน่อยทั้ง 3 คนนะครับขอต้อนรับ 3 สมาชิกครบองค์ประชุมเลยของบาซูครับ สวัสดีครับคุณเด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
บบี้
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีคุณ
สวัสดี
สวัสดีค่
โจอี้และสวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
กำปั้น
ครับ
สวัสดีพี่ๆ
ด้วยคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บครับผมโอ้วันนี้มาครบเลยมีจริง
ครบเลย
ๆ นะพอแบบเห็นหน้าปุ๊บมันรู้สึกว่ามันจะต้องแบบ
ต้องเกี่ยวขาใช่ไหมคะต้องเกี่ยวขา
ใช่ไหม มันแล้วมันเป็นท่าที่แบบเหมือนกับเป็นท่าแห่งชาติเลยนะ
ครับผม
โอ้โห
signature
จนถึงทุกวันนี้เวลาเราเดินไปไหนมาไหน
ในเมื่อ
ทุกคนก็จะยัง
ทุกคนก็จะทำท่านี้ค่ะเหมือนเป็นการทักทายแทนที่จะแบบว่าสวัสดีค่ะพี่จะเจอแบบนี้ตลอดเวลา
ใช่ใช่
24 ปี24 ปีผ่านไปทุกคนก็ยังแบบจำท่านี้
ค่ะ
ใช่
ได้อะไร
นั่นคือ เพลงแรกไหม
เพลง
เพลง
มันคือ
แรก
ซิงเกิลแรกเลยครับ
แรกค่ะ
เพลงเปิดตัว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักบาซู
แสดงว่ามันจริง ๆ ต้องบอกว่ามันเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จมากนะ
ใช่
ใช่ครับ
เนาะมันเป็นเพลงแบบภาพจำและ
เรา
signature ย้อนกลับไปตอนนั้นคือปี
โอ้โหสีอ่าใช่
41
C1
2541ครับผม
ปีอ่าใช่
ใช่ก็ผ่านมา
บวกลบกันเองนะจ๊ะ
บวกลบกันเองนะจ๊ะ
ก็ 24 ปีครับ
ครับผม
24 ปีแล้ว
มาถึงตรงนี้วันนี้ตอนนี้จริง ๆต้องบอกว่าทุกคนยังแบบว่าดูดีมากอยู่เหมือนเดิมนะ
ครับ ครับ
โอ้
ครับ
เจ็บมาเยอะครับ
ค่ะเจ็บมาก
<laughs> เจ็บมาเยอะฮะ
มีเพื่อนชื่อโบท็อกค่ะ
ตายเราไม่ต้องถามกันในรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอเฉลยออกมาเองเลยแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเดี๋ยวค่อยถามว่ากี่เข็มแล้วปักตรงไหน
ครับ
ค่ะ
บ้าง แต่อยากรู้ว่าแต่ละคนตอนนี้อัปเดตกันดีกว่าว่าทำอะไรกันอยู่บ้าง
อืม
อือฮึ
นะครับ
อ๋อ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะสามีสอง
ถือว่า full time ไหม บ้าเหรอ
เราเล่นก็แบบว่าลูกสาวคนหนึ่งค่ะ ไม่ full time ค่ะ เพราะปกติก็คือยังรับงานอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ดูน้องไปด้วยน้องลีอา5 ขวบ
5 ขวบแล้ว
นอกเหนือจากนี้ก็จะมีแบบว่าแบรนด์เป็นของตัวเอง เพราะว่าเพิ่งทำแบรนด์อาหารเสริมเด็ก ด้วยความที่แบบช่วงนี้มันหลายโรคเหลือเกินใช่ไหมพี่อันแบบว่าไหนจะแบบว่า
อืม
มือเท้าปากไข้หวัดใหญ่โควิดอะไรเงี้ยก็เลยทำอาหารเสริมเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเด็ก
อืม
inspiration ก็คือลูกนี่แหละค่ะ
ครับ
อ
อืม
นะฮะอ่ะอัน
ืม
ดีดี
นี้คือส่วนงานที่บอกว่ารับอยู่ก็คือรับในฐานะของบาซู
รับงานใช่ก็แบบคอนเสิร์ตงานรายการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็รับนะคะ
ครับผม นั่นแปลว่าอยากติดต่อได้นะจ๊ะ
ใครติดต่ออยากติดต่อติดต่อได้นะคะ
ถูกเดี๋ยวนี้แค่
พิธีกรรับไหม
ฮะพิธีกรรับค่ะแต่ถามสิมีอะไรที่ไม่รับ
พิธีกรรับ
อ่ะ
รับหมดทุกอย่าง
ฉันพูดให้อย่างนี้ดีกว่าเป็นอันว่าเงินซื้อเธอได้
ซื้อเธอได้ รับทุกอย่างค่ะงานองค์เอ้ยไม่ใช่งานองค์นั้นไม่รับไม่รับไม่รับ
งานองค์งานเอ็นไม่รับจ้าไม่รับไม่รับนะ
อันนั้นหลังไม่หลังไม่
เอามาที่โจอี้บ้างครับ
พี่โจ
ป่วยอะ
ป่วย
<laughs> ป่วยมา5 ปีแล้วครับ 5 ปีกว่า6
ครับผม
ปีละ
ครับ
แบบ
ค
ยัง
งต้องถามตรงๆอัปเดตกันหน่อยตอนนี้เรื่องของอาการป่วย
ครับ ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
จากตอนนั้นก็คือ ถ้าพูดผิดขออภัยนะฮะ
อ่ะ
เรียกว่าเป็นสโตรก
สโตรกใช่ครับ
ใช่สโตรก เส้นอะไรวะ
เส้นเลือดสมอง
เส้นเลือด
เส้นเส้นเลือดไม่แตกไม่แตกไม่แตก
แตก แตกไหมไม่แตกไม่แตก
ตีบตัน
ตีบตัน
อื
ตีบตีบ
อ๋อ
ม
ทำให้
ค่ะ
แขนขาข้างขวาและแขนข้างขวาไปหมดเลย
อ่า วันนี้พูดคล่องขึ้นเยอะแล้วนะครับ
ครับผม
ก็
คล่องขึ้น
จากเมื่อก่อนพูดไม่
นั่นแหละ
มากค่ะ
ได้เดินไม่ได้
ก็
อ่าฮะ
นั่นแหละคือที่ผ่านมานะ3-4 ปีเนี่ยโอ้พูดไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
ไม่ได้
ใช่
เลยเหรอ
ใช่
ครับก่อน
พูดออกมาก็เป็นแบบถ้าช้าๆพูดได้แต่ถ้าเร็วอ่ะไม่ได้
ที่มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเราเป็นคนใช้ชีวิตเสี่ยงมา
โอ้ สารพัด
อ๋อเหรอ
สารพัดทั้งโอ้หลายอย่างทั้งเขียนเพลงทั้งโอ้สารพัด
พักผ่อนน้อยทำงานเยอะใช่ไหม
สารพัด คือเรื่องพักผ่อนนี่ไม่ต้องบอกเลย คือ2 ชั่วโมงมั้งเต็มที่
อืม
นอนเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ใช่
นอนน้อยไปอ่ะ
ก่อนที่เราจะแบบ เจออาการตอนที่มันรุนแรงขึ้นมาสุดตอนนั้นมันมีทรายก่อนไหมมันมีแบบเฮ้ยมันเริ่มนิดนิดหรือ
ไม่ ไม่ ไม่มี
หนึ่งสองสามเหมือนโดนระเบิดเลย
ไม่มีไป <coughs> ตอนแรกว่าจะโทรไปหาลูก
อืม
บอกว่าเอ้ยไปกินข้าวออกปุ๊บไปเลย
อืม
ไปเลยไม่มีอะไรบอกไม่มีบอกกล่าว
ครับ
ทั้งสิ้น
คำว่าไปเลยแปลว่าอะไรมัน
ไปเลย
ยัง
มืดเลยเหรอหรือว่ามัน
เออ
ล้มไปเลยว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่
ล้มเลยล้มเลย
ลบหมดสติไปเลยเหรอ
แต่ ไม่หมดมันหมด รู้จักอยู่
รู้ตัวหมด
รู้ ใช่แต่ว่า
ขยับไม่ได้
ยามอะยามเข้ามา
เอามาช่วยดีหัวไม่น็อกพื้น
โชคดีมีพี่ยาม
ถ้า
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มียามนะไม่มีโยเย่แล้ว
อ๋อต้องขอบคุณพี่ยามนะคะ
<laughs> จริงๆ
ครับจากวันนั้นถึงวันนี้ประมาณ
จริง
5-6 ปี
5-6 ปี
ๆใช่ครับ
เราก็ เปลี่ยนการใช้ชีวิต
ก็ใช่
เรา
ก็ดีขึ้นดีขึ้น
ก็ต้องเขาเรียกว่ากายภาพถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับอ่ะแล้วณตอนนี้เราอยู่ใน ความพร้อมประมาณไหน
อุ้ยยังไม่พร้อมเลย
<laughs>
<laughs> ยังไม่อีกนิดนึง
ครับ
อีกนิดนึงอีก พยายามอยู่
แต่อย่างน้อยก็ดูสดชื่นมากนะ
ใช่ครับดีขึ้นกว่าเมื่อตอนเป็นแรกๆเยอะตอนเป็นแรกๆนี่คือเดินไม่ได้นะครับ
ชื่น
ใช่
แล้วก็พูดไม่ได้คล่องอย่างนี้เลย
ค่ะ
ไม่ได้
เอาทีละคำอะไรเงี้ย
ไม่ได้
ตอนนี้
อันนี้ถือว่า
จริง
ร้องเพลงได้บ้าง
ดีมากแล้ว
ลองได้ลองได้
แล้วปล่อยมุกได้แล้ว
เอ้ย
ครับผม
อะไรวะ
ซึ่งก็สามารถที่จะไปไหนมาไหนด้วยกัน
<laughs> ไปได้ไปได้
ในความเป็นบาซูได้แล้ว
ค่ะค่ะ
ได้ครับ
ไปได้แต่ว่าเต้นยังไม่ได้เท่าไหร่
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยสองคนนี้เขาเต้นไป
ใช่
ใช่
เขาสองคนนี้เขาเต้นเผื่อได้
ใช่คือแต่ก่อนพี่โจอี้ทำงานหนักที่สุดในวงแล้วพวกเราก็กินแรงไงคะทำงานคนนี้ทำงานหนักสุดแต่ได้ตังค์เท่ากันตอนนี้ก็เอาคืนน้องๆบ้าง
อ่าฮะ ชดเชยชดเชย
ใช่
อ่ะ
ร้อง
<laughs>
ครับผม
เพลงไอ้บาซูร้องเพลงของ RS เนี่ยนะต้องขอขอบคุณเลยขอบคุณดีกว่า
อืม อืม
ขอบคุณครับ
ครับ
ที่ ไม่เก็บ
ค่าลิขสิทธิ์อ่ะ
ไอ้ค่าลิขสิทธิ์เดียว
<laughs> น่ารักมากน่ารักมาก
จริงๆจริง
เพราะในมุมหนึ่งก็อาจจะเรียกว่าก็ช่วยเราด้วย
ๆใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมช่วยให้เราแบบผ่านพ้นวิกฤตมา
ขอบคุณมากๆเลย
อืม
ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้หลักๆนี่คืองานหลักของเราไหมฮะหรือมีอย่างอื่นอีกไหม
จริงๆครับ ครับก็เป็นงานหลักแต่ว่าก็มีงานเล็กๆน้อยๆเช่นพวกขายของขายอะไรเงี้ยเนี่ย
ค่ะ
ตอน
ขายอะไรนะ
แต่ของเดบี้เหรอคะเป็นขายอาหารเสริมเด็กแต่ของพี่โจเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ออกมาด้วยใช่ไหมคะ
อ่า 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 ผมก็จะมีผลิตภัณฑ์ออกมา
เป็นสบู่นะครับ
อ่า
ครับ
ที่พวกเราช่วยกันทำเพื่อให้พี่โจอี้มีสินค้า
ใช่ ครับ
อ่ะ
มี product อะไร
ครับ
ก็จะได้มีสินค้าดีๆออกมา
อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็แบบก็ในมุมหนึ่งก็นอกจากช่วยด้วยมันก็เป็นของดีด้วย
โอ้ ใช่
ใช่ใช่
ค่ะ
ดี
เดี๋ยวรอ
ใช่
จริงๆ
ติดตามกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยังไม่ออกถูกไหมแต่เร็วๆ
เรา
ยัง
นี้
คิดค้นสูตร2ปีเนาะ
2 ปี
2ปีกว่าจะได้สูตรสบู่นี้มาแต่ว่าใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
โอ้โห กว่าจะโอ้โหตั้งนาน
ครับผม
ครับ
ครับผม
มาที่กำปั้นบ้าง
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็จริงๆเราก็ทำงานอยู่ในวงการอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าปีนี้ขอเน้นเรื่องงานเพลงมากกว่า
ครับ อืม
ก็คือเรา
ค่ะ
มีคอนเสิร์ตกัน
อืม
ช่วงปลายปีนะครับแล้ว
ครับ
ครับ
ก็คิดว่าเป็นคอนเสิร์ตสำคัญสำหรับพวกเราเพราะว่า
ใช่
นานแล้วที่เราไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเนาะ
โหนานมาก
ใช่
แล้วก็เป็นสิ่งที่เรารักด้วยแล้วเราก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพพวกเรา3คนกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยบน
เลย
อืม
ใช่
เวทีคอนเสิร์ตก็ปีนี้ก็จะเน้นคอนเสิร์ตครับแล้วก็เรื่องของธุรกิจส่วนตัวก็มีขายเครื่องออกกำลังกายอยู่แล้วขายมาหลายปีแล้วครับของ
ครับ
North Fitness นะครับผมแล้วก็มีคอลลาเจนด้วย
ครับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่กำลังออกมาเร็วๆนี้ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหลักๆ
ครับ
ใช่แล้วครับผม
เลย จริงๆไม่ค่อยชินเท่าไหร่เวลาเห็นเขาใส่เสื้อผ้านะ
ครับฮะมีแต่คนพูดอย่างนี้เลยครับพี่อั๋น
ถอดเลยค่ะถอดเลย
<laughs> มีแต่คนพูดอย่างนี้หมดเลยฮะ
เราเป็นรายการออนไลน์ใช่ไหมเราถอดได้
ใช่
ครับ
อ๋อเหรอเราจะให้ถอดเลยเหรอ
เออถอด
ฮะ
โอ้
เลยถอดเลย
จะให้ถอดกางเกงสัมภาษณ์เลยไหมล่ะ
เฮ้ย โอ้โห
นี่ถ้าไม่เกรงใจฉันอย่างเงี้ยถอดเลยถอดเลยแล้วก็เริ่มเชียร์
ถอดถอดเลยถอดเลย
<laughs> โอ้ยเก็บเอาไว้เก็บไว้คอนเสิร์ต
เอาจริงๆ จริงๆเขาเป็นคนดูแลสุขภาพเรื่องของการออกกำลังกายฟิตหุ่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรหรือเปล่าหรือว่าเขาเพิ่งมาแบบเริ่ม
ใช่ครับ
โอ้
ช่วงหลัง
อืมไม่หลายปีแล้ว
ยตอน 30 เนาะ
ตอน 30
เออใช่
ตอนอายุ 30 ครับตอนวัยรุ่นก็ไม่ออกเลยครับพี่อั๋น
กว่าๆนะคะ
อัง
ค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นผู้ชายผอมๆเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ผอม
ใช่
ใช่
มากจากกุ้งตอนนี้กลายมาเป็นปู
ใช่ผอมมากตอนแรก
อ๋อเหรอพี
ใช่
ใช่
่พูดตรงๆนะพี่จำภาพนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าภาพอื่นมันแบบ มันแรงมาก
มันแรงมาก
<laughs> ก็ 10 ปีแล้วครับพี่อ่านที่เล่นเวทมาครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนื่องจากที่เมื่อก่อนผมเป็น
เป็นโรค อะไร
หัวใจที่ผิดจังหวะครับแล้วออกกำลังกายอยู่ในยิมครับแล้วอยู่ดีก็น็อกไปเลยครับแล้วตื่นขึ้นมาก็อยู่โรงพยาบาลแล้วก็มีสายเต็มตัวแล้วคุณหมอก็เดินเข้ามาบอกว่าเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะผมก็เลยงงว่า
ใช่
ซึ่งมันเกิดจาก
เราออก เขาบอกว่าทำ
พันธุกรรม
ใช่หรือว่าบางทีใครเป็นก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดว่าเฮ้ยเราออกกำลังกายมาเราคิดว่าเราเต้นมาแต่เด็กเราน่าจะแข็งแรงอะไรเงี้ยแต่
อยากเป็นก็เป็นจับสลากโดน
ส่งหัวใจไปเรียนดนตรีดิพี่
อะฮะ
อ๋อผิด
ทำไมอ่ะ
จะได้ไม่เต้นผิดจังหวะ
จังหวะ
โอ้
โอ้ย
โอ้
มาแล้ว อยู่วงเดียวกันไหมเนี่ย ก็เลยคิดว่าวันที่จะผ่าตัดนะครับมันจะมีเซนส์ว่าถ้าเกิดว่าเสียชีวิตทางโรงพยาบาลจะไม่รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกหุยนี่ถ้าเราแบบว่าชีวิตเราแบบผ่าตัดไปแล้วเราไม่รอดออกมาเนี่ยคือแบบว่ามัน
อ่า อ๋อนั่นคือผ่าตัดเลยเหรอ
ผ่าตัดเลยครับคือ
ถึงขั้นผ่าตัดหัวใจเลยเหรอ
ใช่ครับเจาะบายพาสขึ้นไปจี้ให้ก็คือเรื่องใหญ่เหมือนกันผ่าตัดแต่สรุปแล้วก็คือถ้าก็
ว้าว อือ
คิดเอาไว้ว่าถ้าเกิดผ่านจากการรักษาโรคครั้งนี้ไปได้ก็คือจะหันมาดูแลตัวเองครับพอ
ใช่
อือ
ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างมันโอเคก็เลยฟื้นฟูร่างกายก็เริ่มจากการเล่นเวทพอเล่นเวทแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพอเล่นแล้วมันมีกล้ามแล้วมันมีงานติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับพวกถ่ายแบบอะไรเงี้ยก็เลยยาวเลยครับก็เลยเล่นมาจนถึง10 ปีแล้วครับ
แล้วมันก็กลายเป็นอาชีพเลยนะใช่ไหมแล้วก็ได้สุขภาพด้วย
ใช่ใช่ถ้าไม่มีกล้ามก็ไม่ได้งานนะเดี๋ยวนี้จริงๆได้จากกล้ามเยอะมากๆเดียว
เหนื่อยไหมกับการต้องเมนเทนมันไว้ให้ได้เนี่ย
อะไร
เหนื่อยมาก <laughs> เล่นไม่เท่าไหร่พี่อั๋นแต่ว่าการคุมอาหารนะครับเหนื่อยคือทุกคนก็จะรู้ว่าอาหารไทยอาหารบ้านเรามันแบบอร่อยเยอะแยะไปหมดเลยเนาะไปตามไหนตามถนนก็จะมีแต่อาหารเต็มไปหมดแล้วคุมลำบากมาก
อืม อืม แล้วมีช่วงปล่อยปละละเลยป่ะ
มีครับที่เราเห็นแบบเฮ้ยเพื่อนโทรมาอยากจะไปปาร์ตี้อยากจะไปดื่มอยากอะไรเงี้ยดื่มเบียร์ดื่มอะไรเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็อัดอั้นพอเราเสร็จงาน 3-4 เดือนเราก็ปาร์ตี้เละเลยครับเดือนหนึ่ง
เพราะมันก็จะมีช่วงที่แบบว่าช่วงนี้รับงาน
ใช่
ช่วงนี้ไม่พร้อม
ช่วงนี้ใช้ชีวิต
ใช่ ใช่ผมว่าการที่เราเล่นแล้วเรารู้สึก
อืม
หาสมดุลให้เจอผมว่ามันจะโอเคไม่งั้นมันจะทรมานกับชีวิตเกินไปว่ากินอะไรก็ไม่ได้กินนั่นก็ไม่ได้กินนี่ก็ไม่ได้ผมว่ามันไม่ได้ใช้ชีวิตนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หาความพอดีให้กับตัวเองดีกว่าครับ
ผู้หญิงก็ต้องดูแลแบบนี้เหมือนกันมะ
ต้องดูแลแบบนี้เหมือนกันค่ะ คือจริงๆแล้วแบบว่าอาจจะโชคดีด้วยความที่กรรมพันธุ์ครอบครัวได้เป็นคนผอมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
เรื่องของการคุมน้ำหนักก็มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาที่แบบมันมีงานถ่ายแบบหรือว่างานอะไรที่มันจะต้องแบบว่าใช้สรีระร่างกายอะก็ต้องฮึบเป็นพิเศษค่ะ
เราก็ต้องฮึบเป็นพิเศษ
อืม
ครับผมอ่ะพูดถึงเรื่องของงานคอนเสิร์ตกันสักหน่อยดีกว่าเมื่อสักครู่พูดกันไว้บอกว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ครับผม yes
บางคนอาจจะพอทราบแล้วถ้าเป็นแฟนแบบพันธุ์แท้มากแต่วันนี้มาอยู่ตรงนี้ทั้งทีให้อัปเดตกันนิดนึงว่าคอนเสิร์ตที่ว่านี้มันคือคอนเสิร์ตอะไรเมื่อไหร่ยังไงเพื่อเราจะ
ครับ
ค่ะ
ตามกันไปทัน
อืม
โอเค
ได้ครับ
อ่ะ
ขายของขายของ
ขายของจริงๆแล้ว RS Meeting Concert เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่เขาทำกันมาตั้งแต่หูเป็น
ขายของขายคอนเสิร์ตจ้า
10 20 ปีแล้วเนาะแล้วก็
ค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นการรวมตัวของศิลปินรุ่นพี่ของบาซูคิดดูจะอายุขนาดไหนครับพี่น้อง
โอ้ยรุ่นพี่มากเฮ้ย
เยอะขนาดไหนอะได้นับไว้ไหมว่าสัก
ก็ เยอะมากครับ
13ชีวิต
อ่าใช่
13 ชีวิตค่ะก็คือครบหมดเลยมีพี่นุกพี่เต๋า
13 คน เอ้ยบอกหมดเลยเหรอ
พี่
บอกได้เลยบอกได้เลย
บอกเลยบอกเลยพี่โดม
Raptor Lip Oil
แรปเตอร์ลิปออยมีใครอีก
เยอะเยอะ
อนันต์พี่
อนันต์
เยอะ
วิตามินเอพี่
วิตามินเอพิทัศน์
ใช่
ทัศน์เหล่าครบยัง
ณ ตะกั่วทุ่ง ครบแล้วบาซู
ครบแล้วอ่ะ
ฟังชื่อศิลปินก็หอบแล้วเนี่ย
ครับ
รู้สึกต้องเตรียมสุขภาพกันไว้
รวมๆกันก็พันกว่าแล้วครับอายุศิลปินบนเวที
ครับผม และตอนนี้ถือว่า บอกได้เลยสำหรับรายละเอียดไหมเรา
ใช่
บอกครับ
จะไปเจอกันเมื่อไหร่ยังไง
ใช่
17
17 ธันวาค่ะวันที่เราเจอกันแต่ว่าวันกดบัตรเนี่ยวันที่
ครับ
วันที่ 1
ตื่นเต้นยิ่งกว่าคอนเสิร์ตวันกดบัตรคือ1 ตุลาค่ะก็เตรียมตัวไว้ให้พร้อม
ใช่ แล้วก็กดวันเดียวด้วย
วันเดียวรอบเดียว
หายมา
ใช่รอบ
ด้วย
แบบ
เดียววันเดียว
ไม่มีเลยด้วย
และเผื่อคิดว่าจะเผื่อรอบสองไหมอ้าวนี่ถามตรงๆ
ไม่มี
อันนี้ต้องถามเฮียค่ะเพราะพวกเราอะอยากขึ้น
ไม่มี <laughs>
อ่ะเพราะพี่พูดตรงๆพี่ว่ามันเป็นไปได้ว่ารอบเดียวจะไม่พอแน่
เออแต่เฮียบอกว่ารอบเดียว
พวกหนูอยากขึ้นค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ๆใช่ไหม
เออ
น่ะ
ใช่
เพราะพี่ว่าคนโหยหาความสนุก
ใช่หยุด
และคนไม่ได้เจอเรานาน
ใช่ครับ
ครับผม
แต่เฮียบอกว่าอยากให้เป็น rare item
นี่
อย่า
อ่า
เออ
จัดเดือนเว้นเดือนไหม
หยิ่งซะงั้น อยู่ดีก็หยิ่งซะงั้น ฉันอยากจะบอกจังเลยว่าเฮียเอาเงินเถอะ
เฮีย
แต่ตอนนี้คอนเสิร์ต
เพราะพวกหนูก็อยากได้
ปลายปีคอนเสิร์ตเยอะมากก็เห็นใจคนกดบัตรเหมือนกันแต่ก็อยากให้ทุกคนมาดูมาร่วมสนุกกัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ครับ
นะครับผม
ค่ะ
ครับผมซึ่งก็เราก็เตรียมตัวซ้อมกันเต็มที่
เริ่มแล้ว
ค่ะเริ่ม
ครับ
เริ่มแล้ว
แล้วค่ะ
เริ่ม
พี่โจอี้ก็ต้องฮึบนะต้อง
ไอ้ ด้วย
ครับ
ฮึบนะต้องเอาความมหัศจรรย์ไปโชว์กันให้
ก็
ใช
ได้นะ
ทำไงก็ต้องทำน่ะก็ต้องทำอ่ะ
่
แต่ผมว่ามันมีเป้าหมายไว้ให้พุ่งชนนะอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ก็
เข้าใจไหมมันไม่ได้แบบ
ใช่
รู้แต่ว่า
ว่าทำไปวันๆอย่างเงี้ย
ใช
ใช่แต่ว่าตัวผมมันหนักหนักหนักมาก
่
ทำได้อยู่แล้ว
หนักมาก เหรอ
สู้สู้
แต่ว่าอ่ะถามนิดนึงก่อนหน้านี้เราก็เคยขึ้นเวทีเล็กๆบ้างรับงานกันมาบ้างไหม
ครับ
อือฮึ
ก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ตใหญ่
ค่ะ
ครับ
มีบ้างใช่
ตอนที่เรายังไม่ได้ร้อยอ่ะ
รับครับครับ
ก็คืออย่างเงี้ย ก็รับอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันหาวิธีโชว์ได้อยู่แล้วถูกไหม
ครับ ครับ ก็รู้
ใช่ ใช่ใช่
มันมีรูปแบบอยู่
ครับแต่ว่าสามคนนี่เนี่ยโอ้โห
ใช่ มันมีเกี่ยวขามีต่อตัวมีจับตีลังกาอะไรเงี้ยฮะท่าบาซูท่าเก่าๆเนาะ
เรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่เลย ใช่ มัน โห แต่ละภาคแต่ไอ้อะไรนะแต่ละเพลงนะแต่ละเพลงอ่ะ
เป็นแรปก็พี่ร้องไม่ยากเองก็
ท่าเต้นอ่ะโอ้โห
โหดโหดทั้งนั้น
ช่วยไม่ได้ <laughs> ร้องไม่ยากเองช่วยไม่ได้นะ
อยู่ดีตอนนั้นก็ทำมาตรฐานไปซะสูงใช่
อืม
<laughs> ทำได้ครับก็ฝากติดตามไปดูกัน
จริง
อ่ะจริงยิ่งต้องไปลุ้นยิ่งต้องไปเอาใจช่วยอ่ะก็ให้ฝากแล้วกันนะครับแต่ละ
ครับ
ค่ะ
คนรวมถึงแน่นอนฝากคอนเสิร์ตด้วยหรือแม้แต่
โอเค
งานอื่นๆหรือช่องทางในการติดตาม
อ่ะเอา
อ่าฮะ
นะครับทั้ง3 คนครับ
จริงๆก็ฝากจริงๆแล้วสิ่งสำคัญเลยฝากคอนเสิร์ต
เอาเลย
RS Meeting Concert นะครับปลายปี
ถูกต้อง
ค่ะ
ถึงทีเต้นนะครับวันที่ 1 ตุลา
ใช่ อืม
กดบัตร
จดกดบัตรกันแล้วก็
อ่า
17 ธันวาไปเจอกันไปสนุกสนานกันนะครับแล้วก็รวมถึงฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วย
ค่ะ ใช
ครับผม
นะฮะจะมีเพลงจะมีอะไรใหม่ๆให้มาติดตามกันในช่วงปลายปีนี้นะครับผม
่ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับอินสตาแกรมผมเข้าไปส่องเข้าไปดูได้นะครับผม gp
ดูผมก็ได้นะ
อยากเห็นอะไรแซ่บๆไปกดดู
underscore
แซบแน่นอนใช่ไหมแซบ
จะนั่ง
เอา
แน่นอน
สวดมนต์ไหว้พระทำบุญพาไปดูสถานที่นั่งวิปัสสนาอะไรอย่าง
เอาเอาเอา ไม่ใช่
อ่
งี้ไม่
ครับผม
า
ใช่ gp underscore basu ครับผม
ครับ
ค่ะอ่ะพี่โจ
โจอี้บาซู
ครับผม
นั่นแหละ เข้าเลยโจอี้อะไร
ค่ะ
พี่โจอี้ไม่ค่อยเล่นโซเชียล
เล่นดี
แต่เราก็แบบว่าแต่เราก็จะลงกับพี่โจอี้อยู่เรื่อยๆนะคะส่วนของเดบบี้ก็จะแบบมี
ใช่ใช่
IG เป็น Debbie_basu แต่ว่าส่วนมากอาจจะเน้นเล่น TikTok ก็คือ
เจ้าแม่ TikTok คนนี้
Debstep DEBZTEP ค่ะ
นะฮะ
โอ้โหไปอยู่ใน TikTok แล้ว
เขาชอบเล่นมาก TikTok
ของคุณกำปั้นมี OnlyFans ไหมฮะ
เอาที่ไม่มีครับ อยากเปิดอยู่ว่าจะหาคู่นี่อยู่
นี่ไงนี่ไงคู่จิ้นคู่จิ้น
คู่จิ้น
อ๋อเหรอเป็นคู่จิ้นเหรอ
โอ้
เขาก็อาจจะชอบของแปลกนะอันนี้แซวเล่นนี่แซวเล่น
ใช่สมัยนี้ต้องเป็นคู่จิ้น
ยิ่งเห็นทั้งเดบบี้ทั้งกำปั้นทั้งโจอี้ฟิตกันเต็มที่เพื่อที่จะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันเต็มที่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเพื่อคอนเสิร์ตนี้หรือเพื่อทุกๆวันของชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องดีๆแบบนี้มาคุยกันพร้อมกับอีกหนึ่งแขกรับเชิญคนพิเศษของเรากับสุดจัดปนัดดา Special ครับสักครู่เดียวนะ และในช่วงนี้ครับกับสุดจัดปนัดดา Special ครับอันบอกไว้แล้วนะครับว่าผมมีแขกรับเชิญพิเศษเธอคนนี้นะฮะต้องบอกว่าเรารู้จักคุ้นเคยแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับและไม่ต้องแปลกใจเพราะเห็นเมื่อไหร่สวยเป๊ะแล้วก็ปังเหมือนเดิมเสมอจริงๆนะครับมาต้อนรับคุณแม่คนเก่งคนนี้กันดีกว่าครับกับคุณแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อั๋น
เป็นยังไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ
คือจริงๆอยากจะบอกว่าเจอเมื่อไหร่ก็สวยแบบไม่นี่คือ ไม่ได้พูดเพื่ออวยหรือใดๆทั้งสิ้นเพราะไม่จำเป็นต้องอวยแต่สวยจริงๆ
<laughs> ขอบคุณค่ะเป็นคนดูแลตัวเอง ไม่อยากแก่ไม่ยอมแก่ด้วย
มันเราเคยมีไหมที่เรารู้สึกว่าแบบ อ้วนกว่านี้พังกว่านี้
ก็มีนะคะช่วงคลอดลูกใหม่ๆแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองเป็นอาจจะหลังๆเรารับบทครูสอนโยคะด้วยตัวเราก็ต้องดูดีตัวเราก็ต้องแข็งแรงด้วยแล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วออกกำลังกายอยู่แล้วและหลังๆก็คือหันมาดูแลในเรื่องของการกินเพราะเมื่อก่อนนะพี่อั๋นเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายบ้าคลั่งอย่างหนัก
คือโยคะอย่างเดียวเลยป่ะชีวิตนี้
โยคะอย่างเดียวแต่กินปกติเข้าใจป่ะคือกินก็อยากกินอะไรก็กินแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้กินอาหารอะไรอ้วนมากมายแต่ว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของการกินอันนี้พูดจริงเพราะในรู้สึกว่ายิ่งเราแก่ต่อให้เราออกกำลังกายดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเรากินไม่ดีอะรูปร่างเราก็ไม่เปลี่ยนแต่นี่รู้เลยว่าสัก2 ปีหลังเนี่ยแนนไม่กินพวกแบบ ชานมไข่มุกกาแฟเย็นหวานๆมันๆเค้กอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์นมเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้ว่ารูปร่างเราเปลี่ยนไป
ครับจริงๆหลักๆแล้วนอกเหนือจากเรื่องของรูปร่างเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพอื่นบ้างไหมหรือแม้แต่คนในครอบครัวหรือคนรอบตัวของเรา
ตัวเองอ่ะไม่ค่อยมีแต่คนในครอบครัวมี
เช่น
คุณพ่อ
คุณพ่อตุ่มชลิตเหรอ
ตุ่มชลิตแล้วก็สามีเนี่ยตัวดีเลย
แอบถามดีกว่าคุณพ่อตุ่มตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
คุณพ่อ74คือเขาสองคนเนี่ยจะเป็นคนที่น้ำตาลสูง เพราะฉะนั้นการที่เราน้ำตาลสูงเนี่ยตัวแนนก็คงต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินของคนในครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือพยายามให้ออกกำลังกายพูดไปก็ไม่รู้ทำหรือเปล่านะอาหารก็ต้องทำกินเองที่บ้านแล้วก็พยายามให้ทานอาหารแบบให้ครบ5 หมู่แล้วก็หลากหลาย
น้ำตาลสูงเนี่ยเพราะเขากินอะไรมากกว่าปกติไหมฮะ เช่นเป็นคนกินของหวานเยอะเหรอหรือว่ายังไงหรือ
เขาสามีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ออกกำลังอ่ะตรงๆนะคือไม่ค่อยออกกำลัง แล้วก็เป็นคนที่กินอะไรที่แบบหมูสามชั้น แล้วก็ กะทิ
แล้วคุณพ่อล่ะคุณพ่อทำสวนทุเรียนด้วย
ทุเรียนนี่แหละค่ะกินมันนึงเป็นลูกเลย
อ่ะซึ่งจะว่าไปจริงๆแล้วนะไม่ต้องกินกันทุกมื้อหรอกครับบางครั้งเราแค่แบบสัปดาห์ละครั้งสองครั้งเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยให้รางวัลกับตัวเองบ้างผมรู้พวกเราก็เป็นเหมือนกัน พวกนี้บางทีนะพออายุที่มากขึ้นด้วยสุดท้ายมันกลายเป็นปัญหานะครับอ่ะมาถึงตัวช่วยดีกว่าแล้วตอนนั้นเราทำยังไงกับเขาล่ะ
ค่ะ ยื่นกล่องเขียวนี้ไปให้บอกมันคือโลก้าช่วยกินหน่อยแค่นั้นแหละ
มันคืออะไรฮะ
เนี่ยค่ะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องของความหวานหรือเบาหวานได้นะคะเพราะว่าเขามีผงสมุนไพร โหยแบบกว่า10ชนิดเยอะมากเลยนะคะก็จะมีผงผักเชียงดาผงมะระขี้นกผงอบเชยผงเห็ดหลินจือผงกระเทียมนะคะขิงขมิ้นชันผงโสมเกาหลีผงเตยหอมแล้วก็ใบบัวบกเรียกว่ารวบรวมผงสมุนไพรทั้งหมดเข้ามาช่วยในดูแลในเรื่องของการควบคุมน้ำตาล
ซึ่งทั้งหมดที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้เรารู้จักนะ
ค่ะ
แต่ผมมั่นใจว่าต่อให้คุณตั้งใจหาคุณก็ยังหาไม่ครบ
ค่ะ
และต่อให้หาได้ครบคุณก็ทานได้ไม่มากพอ
ใช่
และทั้งหมดนี้คือธรรมชาติหมดเลยนะ
มันคือสมุนไพรหมดเลยเราบอกว่ามันไม่เป็นอันตรายแล้วมันผ่านอย.แล้วที่หลายคนถามว่าทำไมนะถึงกล้าให้สามีคุณพ่อกินเพราะว่าตอนที่น้ำตาลสูงนะไปปรึกษาเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเพื่อนคนนี้เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสมุนไพรเป็นเจ้าของโรงงานแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีหลายตัวมาแล้วก่อนที่เขาจะทำตัวนี้คือรู้เรื่องสมุนไพรดีแล้วเขาก็ผลิตตัวนี้แล้วก็ทำโรงงานผลิตเองด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยก็เลยบอกว่า ลองทานดูนะทานวันละ2เม็ด
ครับ
2แคปซูลนะคะก่อนอาหารจะมื้อไหนก็ได้ทานสัก3เดือนแล้วค่อยไปตรวจน้ำตาลเอา
แล้วเราเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นก็คือทั้งสองคนน้ำตาลสูงอะ
ใช่น้ำตาลก็ลง
แต่ผมพูดให้แทนเลยชัดๆนะฮะไม่ได้แปลว่านี่คือยารักษานะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ยา
ถ้าใครเป็นถึงขนาดว่าป่วยแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่กับคุณหมอแต่ตัวนี้จริงๆมันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เสริมอาหาร
มันก็เหมือนกับเราทานอาหารที่ดี
ใช่
แต่เราไม่มีทางทานได้ดีจริงๆตัวนี้ทำให้มันทานได้ครบขึ้น
ถูกต้องค่ะ
เราและทั้งสองคนหลังจากที่เขาทานแล้วเขารู้สึกไหมว่าเขาแตกต่าง
เขาก็รู้สึกว่าhappy ขึ้นเชื่อเราคือจากที่เราวางไว้เริ่มเราก็เปิดดูอ๋อโอเคโอเคกินนะเพราะเขาเห็นเราแบบ นางดูแลตัวเองเราไม่ค่อยเป็นโรคอะไรไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นอะไรถึงทานถูกไหม
ใช่คือนางคิดว่าเราอ่ะควรจะรู้ก่อนเราจะได้แก้ไขได้ทันไม่ต้องรอให้เราเป็นโรคหรอกค่ะเพราะรอให้เราเป็นอะไรอ่ะโอ้โหเสียเงินมหาศาลพี่อันนึกออกมาเสียเงินรักษาตัวเองจากที่ทำงานหนักๆควรจะเก็บไปใช้ยามแก่นะเอามาจ่ายรักษาตัวเองหมดทุกวันนี้เราก็เห็นว่าคนแบบป่วยเป็นโรคอะไรเยอะแยะมากมายเราขอมีสุขภาพที่ดีดีกว่าเพราะลูกเรายังเล็กอยากอยู่ไปจนเลี้ยงเขาจนโตอ่ะ
แต่คนโดยทั่วไป น้ำตาลเกินทั้งนั้นนะ จริงไหม
ของแนนไม่เกินนะ
เรา ยกเว้นเธอไง
<laughs>
คนนี้เขาไม่ปกติอย่างที่ผมบอกนะฮะผมอะระวังแทบตายไปตรวจยังเกินเลย
ค่ะ
คืออย่าลืมว่าแค่เรากินข้าวหรือกินแป้งถ้ามันมากเกินไปแป้งมันก็เปลี่ยนสภาพกลายเป็นน้ำตาลได้
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ตัวนี้น่าจะกลายเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้สำหรับทุกๆคน
แนนว่าน่าจะช่วยได้สำหรับบ้านที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำตาลสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้คุณพ่อกับพี่เม่นคุณสามีเนี่ยเขาทานมานานแค่ไหนแล้วฮะ
คุณสามี ตั้งแต่ตอนที่แนะนำเขานะคะก็น่าจะ6 เดือนได้ละ
อืม
ก็โอเคค่ะตอนนี้เขาก็
ครับ
happy คือหนึ่งก็คือเขาก็ระวังตัวมากขึ้นด้วยแล้วเขาก็มีตัวช่วยด้วยไม่ได้บอกว่าเขากินโอ้โหทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วกินหวังจะพึ่งตัวนี้มันไม่ถูกไง
อืม ครับ
คือตัวเองก็ต้องดูแลในเรื่องของการกินอาหารให้หลากหลายกินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมช่วยด้วย
อืม ใช่ครับแล้วก็เป็นธรรมชาติแบบนี้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ฟังนะครับแล้วก็ได้รู้จักกับตัวนี้และเห็นผู้ใช้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นดูแลตัวเองกันสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นดูแลตัวเองกันวันนี้ทำยังไงถึงจะสามารถลองใช้โลก้าได้เหมือนกันแพงไหมด้วยอ่ะ
ค่ะ อ่า โอ้โหวันนี้เรียกว่า แนนว่าไม่แพงนะคะสำหรับการที่เราจะจ่ายอะไรสักอย่างเพื่อดูแลตัวเองนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ1แถม1ค่ะจากราคาปกตินะคะ 1,790 บาทค่ะเหลือเพียงแค่ 1,199 บาทนะคะเพียงคุณเข้าไปที่ Facebook นะคะ Loga Thailand หรือโทรศัพท์ก็ได้นะคะ065ค่ะ523 8009ค่ะ
ครับราคานี้คือไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วจัดส่งฟรีทั่วประเทศป่ะ
ค่ะ
ครับผมจัดส่งฟรีทั่วประเทศเรียบร้อยแล้วจ่าย 1,199 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะคลิกแล้วก็กดติดตามรอกันเอาไว้ได้เลยนะครับที่ Facebook Page นะครับ Loga Thailand LOGARTHAILAND นะครับหรือเบอร์อ่านย้ำให้อีกทีนะ 0655238009 ถ้าหากว่าไม่รีบไม่สั่งตอนนี้คุณก็ต้องจ่ายราคาเต็มนะจ๊ะปกติแล้วกระปุกเดียวนะ 1,790 บาทแล้ววันนี้1แถม1เหลือเพียงแค่
1,199 บาทเท่านั้นค่ะ
โทรอีกทีครับเบอร์ครับ
065ค่ะ523 8009ค่ะ
ครับผม เอาล่ะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเคล็ดลับดีๆนะฮะเชื่อเธอได้แน่นอนเพราะว่ารูปร่างแบบนี้รักษาสุขภาพแบบนี้เป๊ะขนาดนี้ถ้าของไม่ดีจริงไม่เลือกมาดูแลตัวเองและคนที่เธอรักแน่นอนนะครับและอย่าลืมนะครับติดตามกันได้สำหรับสุดจัดปนัดดา special แบบนี้นะครับผ่านทาง Facebook ของทางสุดจัดปนัดดานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับรวมถึงอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube ของ V6 Production นั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับทั้งอั๋นและก็แนนลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสถานที่สวยๆของเราในวันนี้นั่นก็คือ Darwin Cafe ครับ